สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ หัวข้อที่กำลังร้อนแรงเลยที่เราจะมาคุยกันก็คือ XRP ค่ะ คือมันมีทั้งเรื่องการเคลื่อนไหวของราคาที่โอ้น่าจับตามากๆ แล้วก็มีข่าวใหญ่สะเทือนวงการจากฝั่งสถาบันการเงินด้วยค่ะ
ครับ น่าสนใจมากครับช่วงนี้
แหล่งข้อมูลหลักๆ ของเราวันนี้มาจากบทความของ CoinGape นะคะ ที่เขาชี้ประเด็นที่แบบน่าสนใจมาก ว่ารูปแบบกราฟราคา XRP ตอนนี้เนี่ย มันดูคล้ายๆ กับช่วงก่อนที่ราคาจะพุ่งแรงๆ ในปี 2017 อย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
อืม ครับครับได้ยินมาเหมือนกัน
แถมยังมีเรื่องใหญ่กว่านั้นอีก คือบริษัทใหญ่อย่าง Evernorth อะค่ะ เขาก็ไปซื้อ XRP เยอะมาก มูลค่ามหาศาลเลย ก่อนที่เขาจะเตรียมเข้าตลาด Nasdaq ด้วยซ้ำนะคะ
โอ้โห อันนี้น่าสนใจจริง ๆ ครับ
ค่ะ เป้าหมายการคุยของเราวันนี้ก็คือ มาลองถอดรหัสสัญญาณทางเทคนิคพวกนี้กัน แล้วก็ดูเรื่องปัจจัยพื้นฐานอย่างความเชื่อมั่นของนักลงทุนสถาบันด้วย เพื่อจะทำความเข้าใจว่า เออ มันอาจจะบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของ XRP ได้หรือเปล่า เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องข้อมูลชุดนี้กันเลยดีกว่านะคะ เริ่มกันที่มุมมองทางเทคนิคก่อนเลยนะคะ บทวิเคราะห์เขาบอกว่า โครงสร้างราคา XRP ปัจจุบันเนี่ย มีความคล้ายกับรูปแบบที่เรียกว่าการพุ่งขึ้น 2 ระลอก หรือ two wave breakouts ที่เคยเกิดปี 2017 มาก ๆ เลย
ครับ ใช่ครับ
เขามองว่าระลอกแรกจบไปแล้ว แล้วตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงที่เรียกว่าการสะสมกำลังใหม่ หรือ reaccumulation คือช่วงนี้มันคืออะไรกันแน่คะ ช่วยอธิบายหน่อยค่ะ
ครับคำว่า reaccumulation หรือการสะสมกำลังใหม่เนี่ยเป็นช่วงที่น่าสนใจมากในทางเทคนิคนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ คือหลังจากที่ราคาอาจจะปรับตัวลงมา หรือว่าวิ่งในกรอบแคบๆ มาระยะหนึ่งแล้วเนี่ย ช่วง reaccumulation ก็คือช่วงที่นักลงทุนรายใหญ่ หรือที่เราเรียกว่า smart money อะครับเขาเริ่มทยอยเข้ามาซื้อเก็บสะสมสินทรัพย์นั้นๆ แบบเงียบๆ โดยที่ราคายังไม่ได้ไปไหนมาก มันเหมือนกับการค่อยๆ เติมน้ำมันให้เต็มถัง ก่อนที่จะเตรียมตัวออกเดินทางครั้งใหญ่นะครับ จุดสังเกตคือ volume หรือปริมาณซื้อขายอาจจะยังไม่สูงมาก แต่เราจะเห็นแรงซื้อเข้ามาพยุงราคาเรื่อยๆ เวลาราคามันย่อลงมา
อืม เข้าใจภาพเลยค่ะ เหมือนกำลังชาร์จพลังอยู่เงียบๆ แล้วที่บทความพูดถึงช่วงราคา 2.20 ถึง 2.60 ว่าเป็นโซนสำคัญที่เขาเรียกว่าพวก weak hands อาจจะขายออกไป แต่ว่านักลงทุนระยะยาวกลับเข้ามาซื้อแทน ตรงนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
ใช่ครับ โซน 2.20 ถึง 2.60 นี่สำคัญมากเลย คำว่า weak hands ในที่นี้ก็คือ หมายถึงนักลงทุนที่อาจจะซื้อตามกระแส เข้าเร็วออกเร็ว หรืออาจจะแบบทนความผันผวนไม่ค่อยไหว พอราคาไม่วิ่งหรือย่อลงมาหน่อยก็รีบขายออกไปก่อน อาจจะเท่าทุนกำไรนิดหน่อย หรือว่าตัดขาดทุนไปเลย แต่ในทางกลับกันนะครับ นักลงทุนที่มองภาพยาว หรือว่าเชื่อมั่นในปัจจัยพื้นฐานจริง ๆ เขาจะมองว่าเออ นี่แหละคือโอกาสในการเข้าซื้อ หรือที่เรียกว่า rebuild exposure ก็คือสร้างหรือเพิ่มสถานการณ์การลงทุนของตัวเองในราคาที่ยังไม่สูงมากนัก การที่ราคาดีดตัวขึ้นทุกครั้งจากโซนนี้ มันสะท้อนว่ามีแรงซื้อที่แข็งแกร่งรออยู่ แล้วก็อุปทาน หรือว่าเหรียญที่คนอยากขายในโซนนี้เริ่มน้อยลงเรื่อยๆ เพราะโดนนักลงทุนระยะยาวเขาดูดซับไป ซึ่งในทางเทคนิคแล้วเนี่ยนี่เป็นสัญญาณที่ดีเลยนะครับ มันบ่งชี้ว่าฐานราคากำลังถูกสร้างขึ้น แล้วก็อาจจะนำไปสู่การเคลื่อนไหวของราคาที่แรงขึ้นได้ นักวิเคราะห์บางคนถึงกับมองว่านี่ไม่ใช่แค่การซ้ำรอยเดิมแบบปี 2017 นะครับ แต่เหมือนเป็นการเกิดใหม่หรือ rebirth ของแนวโน้มราคาเลยทีเดียว
โห น่าสนใจมากค่ะ ที่มองว่าเป็นการเกิดใหม่ ไม่ใช่แค่ซ้ำรอยเดิม แสดงว่ามันต้องมีอะไรมากกว่าแค่รูปแบบกราฟที่คล้ายกันแน่ ๆ แล้วถ้าดูราคาณตอนที่บทความออกมาประมาณ 2.64 ดอลลาร์ค่ะ มันอยู่ใกล้ขอบบนของช่องราคาขาลงหรือ descending channel แต่ก็มีการดีดตัวจากขอบล่างชัดเจน แล้วก็สร้างสิ่งที่เรียกว่า higher low ด้วย สัญญาณนี้มันสำคัญยังไงคะ
ครับ การสร้าง higher low หรือว่าการที่จุดต่ำสุดของราคาในแต่ละรอบ มันยกตัวสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เป็นสัญญาณทางเทคนิคที่คลาสสิกและสำคัญมากครับ มันบอกว่าแรงขายเริ่มอ่อนกำลังลง แล้วในขณะที่แรงซื้อเริ่มเข้ามาแข็งแกร่งขึ้นในระดับราคาที่สูงขึ้นกว่าเดิม พูดง่ายๆก็คือ ผู้ซื้อเริ่มไม่อยากรอนานแล้วที่จะเข้าซื้อ ยอมจ่ายแพงขึ้นนิดหน่อยเพื่อเข้าลงทุน ซึ่งมันมักจะเป็นสัญญาณแรก ๆ เลยครับของการเปลี่ยนแนวโน้มจากขาลงเป็นขาขึ้น หรืออย่างน้อยก็เป็นการจบแนวโน้มขาลงเดิมไป ประกอบกับการที่ราคาดีดตัวขึ้นจากขอบล่างของ descending channel อย่างแข็งแรงด้วย ก็ยิ่งเป็นการยืนยันว่ามีแนวรับที่สำคัญอยู่เท่านั้นจริง ๆ
แล้วแนวรับที่ว่าแข็งแรงนี่มันอยู่ตรงไหนคะ แล้วมันมีผลยังไงต่อคะ
จากข้อมูลนะครับ แนวรับสำคัญที่มีการป้องกันอย่างแข็งขันเลยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.28 ดอลลาร์ครับ คือทุกครั้งที่ราคาลงไปทดสอบแถวๆเนี้ยจะมีแรงซื้อเข้ามาหนาแน่นเลยทำให้เกิดเป็นฐานของอุปสงค์ หรือ demand base ที่แข็งแกร่งคอยพยุงราคาไว้ การที่มีฐานแบบนี้สำคัญมากนะครับ เพราะมันสร้างความมั่นใจให้นักลงทุน แล้วก็เป็นจุดที่ถ้าหากราคาดีดขึ้นไปแล้ว ย่อกลับลงมา ก็มีโอกาสสูงที่จะรับอยู่แล้วดีดกลับขึ้นไปใหม่ได้ ทีนี้พอราคาดีดขึ้นมาเหนือ 2.40 ดอลลาร์ ซึ่งเคยเป็นแนวต้านย่อยๆ ก่อนหน้า ก็เกิดการ break out หรือการทะลุผ่านขึ้นไปได้ แม้จะมีแรงขายกดออกมาบ้างนะครับ แต่แรงซื้อก็ยังดูดซับได้ดี และที่สำคัญคือ หลังจากทะลุไปแล้วเนี่ย มีการย่อตัวกลับลงมาทดสอบแนว 2.40 ดอลลาร์อีกครั้ง ซึ่งเราเรียกว่า retest การที่ราคาสามารถยืนเหนือแนวที่เพิ่งทะลุผ่านมาได้ในการ retest เนี่ย ถือเป็นสัญญาณที่ดีมากๆครับ มันเป็นการยืนยันว่าแนวต้านเดิมได้กลายเป็นแนวรับใหม่แล้วจริง ๆ เพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับการ break out ครั้งนี้ไปอีก
อธิบายเห็นภาพชัดเจนเลยค่ะ เข้าใจเลยพอผ่าน 2.40 มาได้แล้ว งั้น แนวต้านถัดไปที่ต้องจับตาคือตรงไหนคะ แล้วมีเครื่องมือทางเทคนิคอื่น ๆ ที่สนับสนุนมุมมองเชิงบวกนี้อีกไหมคะ
ครับ แนวต้านสำคัญถัดไปที่บทวิเคราะห์แกจับตากันอยู่ก็คือบริเวณราวๆ3บาท13 เซนต์ครับ โซนนี้อาจจะมีแรงขายทำกำไรออกมาพอสมควรเลย เพราะเป็นระดับราคาที่น่าพอใจสำหรับคนที่ซื้อมาต่ำกว่านี้ หรืออาจจะเป็นจุดที่เคยมีคนติดอยู่ก่อนหน้าก็ได้ครับ แต่ถ้าแรงซื้อยังคงแข็งแกร่งต่อเนื่องเหมือนที่ผ่านมา ก็มีความเป็นไปได้ที่จะสามารถทะลุผ่านแนวต้านนี้ไปได้ แล้วก็เปลี่ยนมันให้กลายเป็นฐานราคาใหม่สำหรับการขึ้นต่อไปได้ครับ ส่วนเครื่องมือทางเทคนิคอื่นๆ ก็มีสัญญาณสนับสนุนนะครับ อย่างเช่น MACD หรือ Moving Average Convergence Divergence ซึ่งเป็น indicator ที่ใช้วัดโมเมนตัมและก็ทิศทางแนวโน้มของราคาเนี่ย ได้เกิดสัญญาณ bullish passover หรือเส้นสัญญาณตัดขึ้นเหนือเส้นศูนย์ ซึ่งโดยทั่วไปก็บ่งชี้ว่าโมเมนตัมฝั่งซื้อกำลังเพิ่มขึ้น แล้วก็แข็งแกร่งกว่าฝั่งขาย นอกจากนี้ค่า RSI หรือ Relative Strength Index ที่ใช้วัดการแกว่งตัวของราคา เพื่อดูว่าอยู่ในภาวะซื้อมากไป overbought หรือขายมากไป oversold หรือเปล่า ก็สามารถยืนอยู่เหนือระดับ 50 ได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็แสดงว่าฝั่งผู้ซื้อยังคงมีความได้เปรียบในตลาดอยู่ครับ
ฟังดูเหมือนสัญญาณเทคนิคหลาย ๆ อย่างกำลังชี้ไปในทิศทางบวกเลยนะคะ ทั้งการสร้างฐานราคา higher low การ retest ที่ดี แล้วก็สัญญาณจาก MACD กับ RSI อีก แล้วถ้ามองภาพรวมทั้งหมดนี้ มันนำไปสู่ข้อสรุปหรือว่าเป้าหมายราคาที่เป็นไปได้ยังไงบ้างคะ ที่บทวิเคราะห์เขาคาดการไว้ถึง 10 US ดอลลาร์เลยนี่ มันดูมีความหวังขึ้นมาบ้างไหมคะ จากสัญญาณเหล่านี้
ครับ คือสัญญาณเชิงบวกเหล่านี้ พอนำมารวมกัน มันก็ช่วยสนับสนุนมุมมองในบทวิเคราะห์นะครับ ที่ว่าหากราคา XRP สามารถทะลุผ่านแนวต้านสำคัญ ทั้งทางจิตวิทยาและทางเทคนิค ที่บริเวณ 3.65 ดอลลาร์ไปได้อย่างชัดเจน และมีเสถียรภาพจริง ๆ มันก็อาจจะเปรียบเสมือนการปลดล็อกครั้งสำคัญเลย ที่เปิดทางให้ราคาสามารถวิ่งขึ้นไปสู่เป้าหมายที่สูงขึ้น อย่างมีนัยสำคัญได้ เป้าหมาย 10 ดอลลาร์หรือสูงกว่านั้น ที่นักวิเคราะห์บางคนมองไว้นะครับ แม้จะดูทะเยอทะยาน แต่ก็อยู่บนพื้นฐานของการคาดการณ์ว่า รูปแบบราคาจะซ้ำรอยคล้ายปี 2017 แล้วก็โมเมนตัมจะแข็งแกร่งต่อเนื่องหลังจากผ่านแนวต้านสำคัญไปได้ แต่ต้องย้ำเสมอครับว่านี่คือการวิเคราะห์ความเป็นไปได้โดยอาศัยข้อมูลในอดีต แล้วก็สัญญาณทางเทคนิคปัจจุบัน ไม่ใช่การการันตีอนาคตนะครับ ตลาดคริปโตเนี่ยมีความผันผวนสูงมาก ปัจจัยภายนอกอื่นๆ ก็มีผลกระทบได้เสมอครับ
เข้าใจเลยค่ะ เป็นการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ แต่ก็มีสัญญาณที่น่าสนใจจริง ๆ ทีนี้ขอเปลี่ยนเกียร์มาดูอีกปัจจัยสำคัญบ้างนะคะ ที่ไม่ใช่แค่กราฟราคา แต่เป็นเรื่องของเม็ดเงินลงทุนจากสถาบันจริง ๆ ตรงนี้แหละค่ะที่ดิฉันว่ามันน่าตื่นเต้นมาก มีรายงานว่า Evernorth Holdings ซึ่งเป็นบริษัทที่ได้รับการสนับสนุนจาก Ripple ด้วยเนี่ย ได้เข้าซื้อ XRP จำนวนมหาศาลถึง 388.7 ล้านโทเค็น คิดเป็นมูลค่ากว่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะ ในช่วงเวลาสั้นๆ แค่สัปดาห์เดียวคือ 20-27 ตุลาคม 2025 นี่ มันหมายความว่ายังไงกันแน่คะ
โอ้โห นี่เป็นข่าวที่ใหญ่มากจริง ๆ ครับ การที่สถาบันการเงินหรือบริษัทขนาดใหญ่ที่เชื่อมโยงกับการเงินดั้งเดิมอย่าง Evernorth ซึ่งได้รับการสนับสนุนจาก Ripple เองด้วยเนี่ย เข้ามาซื้อ XRP ในปริมาณมหาศาลระดับพันล้านดอลลาร์แบบนี้ มันส่งสัญญาณที่ชัดเจนหลายอย่างเลยครับ อย่างแรกเลยคือ มันเป็นการแสดงความเชื่อมั่นอย่างสูงเลยนะ ต่อเทคโนโลยีและศักยภาพของ XRP โดยเฉพาะในด้านการใช้งานจริง เช่นการเป็นสะพานเชื่อมสภาพคล่องสำหรับการชำระเงินข้ามพรมแดน ซึ่งเป็นสิ่งที่ Ripple พยายามผลักดันมาตลอด สถาบันเหล่านี้เขาไม่ได้ซื้อเพื่อเก็งกำไรระยะสั้นเหมือนรายย่อยนะครับ แต่พวกเขามองเห็นประโยชน์ใช้สอยหรือมูลค่าเชิงกลยุทธ์ในระยะยาวมากกว่า
แล้วจังหวะเวลาที่เขาเข้ามาซื้อเนี่ยแหละค่ะ ที่ว่าเกิดขึ้นหลังจากกลตสหรัฐยุติคดีกับ Ripple ไปแล้ว แล้วราคา XRP ก็บวกมาตั้ง 355%ต่อปี แถมยังเป็นการซื้อก่อนที่ Evernorth จะเข้าตลาด Nasdaq อีก มันบอกอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
จังหวะเวลามันน่าสนใจมาก ๆ ครับ การซื้อหลังคดีความกับกลตจบลงเนี่ย มันบ่งชี้ว่าความเสี่ยงด้านกฎระเบียบที่เคยกดดัน RXP มานาน ได้คลี่คลายลงไปมากแล้ว ในมุมมองของสถาบันนะครับทำให้พวกเขากล้าที่จะใส่เงินจำนวนมากเข้ามา ส่วนการซื้อก่อนเข้าจดทะเบียนในตลาด Nasdaq ยิ่งน่าสนใจไปอีกครับ มันอาจตีความได้ว่า Evernorth มองว่าการถือครอง RXP เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ทางธุรกิจของเขา หรือเป็นสินทรัพย์ที่มีความสำคัญต่อมูลค่าของบริษัทในอนาคต จนต้องรีบดำเนินการซื้อให้เสร็จก่อนที่จะเปิดเผยข้อมูลต่อสาธารณะในฐานะบริษัทจดทะเบียน การกระทำแบบนี้มันเป็นการเชื่อมโยงโลกการเงินแบบดั้งเดิม หรือที่เรียกว่า TradFi Traditional Finance เข้ากับโลกของสินทรัพย์ดิจิทัลและบล็อกเชนอย่างเป็นรูปธรรมเลยนะครับ มาตอกย้ำว่าความต้องการจากฝั่งสถาบันกำลังกลายเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญมาก ๆสำหรับตลาด XRP ไม่ใช่แค่เรื่องของรายย่อยอีกต่อไปแล้ว และการที่ Evernorth ซื้อไปแล้วถึง 95%ของเป้าหมาย ก็แสดงถึงความมุ่งมั่นและความเชื่อมั่นที่สูงมากจริง ๆ ครับ อาจจะใกล้เสร็จสิ้นการสะสมล็อตใหญ่นี้แล้วก็ได้นะครับ
โห ฟังดูละ การซื้อของของ Evernorth นี่มันมีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่การซื้อเหรียญธรรมดาจริง ๆ นะคะ มันเหมือนเป็นการให้ validation หรือการรับรองความน่าเชื่อถือครั้งใหญ่เลยทีเดียว งั้นถ้าเราลองเอาทั้งสองเรื่องมาปะติดปะต่อกันทั้งสัญญาณเทคนิคที่ดูดี กับข่าวใหญ่จาก Evernorth นี่ มันทำให้ภาพรวมของ XRP ตอนนี้ดูเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ การนำสองปัจจัยนี้มาพิจารณาร่วมกันมันให้ภาพที่น่าสนใจมากครับ คือเรามีสัญญาณทางเทคนิคที่กำลังก่อตัวในรูปแบบที่เคยนำไปสู่การพุ่งขึ้นครั้งใหญ่ในอดีต มีการสร้างฐานราคาที่แข็งแกร่ง มีสัญญาณยืนยันจาก indicator ต่างๆ ที่บ่งชี้ถึงโมเมนตัมฝั่งซื้อที่เพิ่มขึ้น ในขณะเดียวกันเราก็มีปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่งเข้ามาสนับสนุนอย่างชัดเจน นั่นคือการที่นักลงทุนสถาบันระดับพันล้านดอลลาร์แสดงความเชื่อมั่น และเข้ามาลงทุนอย่างจริงจัง มันเหมือนกับว่าปัจจัยทางเทคนิคกำลังส่งสัญญาณว่ารถพร้อมออกตัวแล้วนะ ส่วนข่าวการลงทุนของ Evernorth ก็เหมือนกับการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงชั้นดีเข้าไปอีกทำให้โอกาสที่รถคันนี้จะวิ่งไปได้ไกลและแรงขึ้นมีมากขึ้นไปอีก การซื้อของ Evernorth ช่วยยืนยันว่าความต้องการ XRP ไม่ได้มาจากแค่การเก็งกำไรแล้ว แต่มาจากความคาดหวังในการใช้งานจริง และการยอมรับในวงกว้างขึ้น ซึ่งอาจช่วยสนับสนุนให้รูปแบบการสะสมกำลังหรือ reaccumulation ที่เราเห็นทางเทคนิคเนี่ยดำเนินต่อไปได้อย่างแข็งแกร่งครับ
แล้วพวกคำถามที่พบบ่อยหรือ FAQ ในบทความอะค่ะ ที่เขาพูดถึงการเปรียบเทียบกับปี 2017 หรือความสำคัญของการเข้า Nasdaq ของ Evernorth เนี่ยมันช่วยตอกย้ำภาพรวมนี้ยังไงคะ
ครับ คำถามใน FAQ เหล่านั้นก็ช่วยสรุปแล้วก็ตอกย้ำประเด็นสำคัญที่เราคุยกันมานี่แหละครับ การเปรียบเทียบกับปี 2017 ก็เพื่อชี้ให้เห็นถึงศักยภาพการเติบโตหากประวัติศาสตร์ซ้ำรอย แม้ว่าจะไม่รับประกันก็ตาม ความหมายของการซื้อโดย Evernorth ก็เน้นย้ำถึงความเชื่อมั่นและการยอมรับจากสถาบันอย่างที่เราคุยกัน ส่วนความสำคัญของการเข้า Nasdaq ก็เป็นการชี้ให้เห็นถึงการเชื่อมโยงกับการเงินกระแสหลักที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นปัจจัยเชิงบวกที่สนับสนุนมุมมองที่ดีต่อ XRP นะครับ อย่างไรก็ตาม แม้จะมีปัจจัยบวกมากมาย แต่การจะไปถึงเป้าหมายที่สูงอย่าง 10 ดอลลาร์ได้จริงหรือไม่ ยังคงต้องอาศัยการรักษาโมเมนตัมมีไว้ให้ได้ การทะลุแนวต้านสำคัญอย่าง 3.65 ยังเด็ดขาด และที่สำคัญคือ สภาวะตลาดคริปโตโดยรวมต้องเอื้ออำนวยด้วยครับ ถ้าตลาดโดยรวมมันแย่ ปัจจัยบวกเฉพาะตัวก็อาจจะต้านทานได้ยากเหมือนกัน
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ สรุปแล้วนะคะ จากข้อมูลที่เราเจาะลึกกันวันนี้ ดูเหมือนว่า XRP กำลังอยู่ในจุดที่น่าสนใจมากๆเลย ทั้งในแง่ของกราฟราคาที่กำลังแสดงสัญญาณคล้ายๆ ช่วงก่อนวิ่งแรงในอดีต และในแง่ของความเชื่อมั่นจากนักลงทุนสถาบัน ที่แสดงออกผ่านการลงทุนครั้งใหญ่ของ Evernorth ก่อนการเข้าตลาด Nasdaq ด้วย ซึ่งมันสะท้อนภาพการยอมรับที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ภาพรวมดูมีปัจจัยบวกหลายด้านที่น่าจับตาจริง ๆ แต่ในฐานะนักวิเคราะห์ก็ต้องให้มุมมองที่รอบด้านเสมอครับ แม้สัญญาณเทคนิคและการเคลื่อนไหวของสถาบันจะดูดีมาก แต่ต้องไม่ลืมธรรมชาติของตลาด cryptocurrency ที่ยังคงมีความผันผวนสูงมากๆเลยนะครับ ปัจจัยที่เราอาจจะคาดไม่ถึง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎระเบียบใหม่ๆ ข่าวสารในวงการ หรือแม้แต่สภาวะเศรษฐกิจมหภาค ก็สามารถส่งผลกระทบต่อราคาได้อย่างรุนแรงและรวดเร็ว ดังนั้น การที่ XRP จะไปต่อได้ไกลแค่ไหน มันคือผลลัพธ์ของการทำงานร่วมกันระหว่าง ความแข็งแกร่งของสัญญาณเทคนิค การยอมรับจากสถาบันที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และบรรยากาศการลงทุนในตลาดคริปโตโดยรวมครับ ต้องติดตามปัจจัยเหล่านี้อย่างใกล้ชิดต่อไปครับ
ขอบคุณสำหรับบทวิเคราะห์ที่เจาะลึกและรอบด้านมากเลยค่ะ ก่อนจะจากกันไปดิฉันขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้นะคะ จากที่เราเห็นตัวอย่างที่ชัดเจนของ Evernorth ที่เข้ามาลงทุนใน XRP เป็นมูลค่ามหาศาล ลองจินตนาการกันต่อดูสิคะว่า บริษัทประเภทไหนหรืออุตสาหกรรมใดในโลกการเงินแบบดั้งเดิมหรือ TradFi เนี่ยที่อาจจะเป็นรายต่อไปที่จะตัดสินใจก้าวเข้ามาลงทุน หรือนำสินทรัพย์ดิจิทัลอย่าง XRP ไปใช้งานอย่างจริงจังในอนาคต แล้วถ้ามันเกิดขึ้นจริง ๆ การเคลื่อนไหวแบบนั้นจะส่งผลกระทบต่อภาพรวมการยอมรับสินทรัพย์ดิจิทัลในวงกว้างมากขึ้นได้อย่างไร นี่เป็นคำถามที่น่าติดตาม และอาจจะเป็นตัวกำหนดทิศทางสำคัญของวงการนี้ต่อไปค่ะ